คนดูทุกคนด้วยสำหรับคลิปนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วในเกม Super Art นะผมก็จะมาเล่นในโหมดเออ เล่นเล่นโหมดปกติเนี่ยแหละไม่เล่นนั่นแหละ แต่ก็จะมาเล่นไอ ตัวนี้นะ นี่ ไหนวะ ไม่เล่นไอ้นี่ดีกว่าตัวนี้ดีกว่า บุภาราตรีวะไม่ใช่เดี๋ยวชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรวะเออ ถูกแล้ว เล่นตัวนี้ดีกว่าแบบมุดท่อมุดเอามุดเอาอ่ะ ขอแฝงนะจ๊ะเราคือวายร้ายต้องตัวแฝงเท่านั้น นั่นไง อัวว่าแล้ว หมอก็ได้ โหลดไฟล์ยานะฟามินยานะ เพิ่งเข้ามาเล่นนะยานะ โอเคเรียบร้อยตรงนี้ อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้ อ่า จะชุบคนแล้วทีนี้ มีใครตายยัง น่าจะยังไม่มีใครตายฆาตกรไม่ไม่ทำงานเลย โอ้ แถวนี้แถวนี้ไม่มีวะ ฆาตกรทำงานบ้างไหมเนี่ย รอเพื่อโคตรนานเลย นี่เฮ้ยนั่นไงตรงไหนวะ ตรงไหนวะ มันขึ้นอยู่เมื่อกี้ตรงไหนวะเอ้ากดทำไมกูเป็นหมอกูจะชุบ
ทำ
ไอ้กดทำไมเอ้ยมีหมอนะเฮ้ยกดทำไม
เรารอหมออยู่แล้วไงไง ทำไมหมอไม่ทำงานหมอไม่ทำงาน
แล้วมึงกดรายงานทำไมเออกดทำไมมึงก็รอหมอก่อนดี มึงจะกดรายงานศพทำไม
ผมบอกเลยว่าสีม่วงเป็นคนดีแน่นอนนะแต่ผมสงสัยสีแบบสีส้มนิดหน่อยแต่ว่าผมไม่ต้องสงสัยเขาเพราะว่าเขาไม่อาจจะเป็นคนดี
กูว่าไอ้เขียวอ่อนเนี่ย นั่งวางเพลิงแน่เลย
สวัสดีค่ะ
เพราะว่าไอ้เขียวอ่อนเนี่ยน่าจะวางเพลิงมั้งไอ้นี่
ดีค่ะดีค่ะ
ฆ่าแม่งเลย ตอนนี้มีมีสิทธิ์มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะแพ้
แล้วเราเข้าไปห้องไฟแล้วก็เจอกับสีแดง
เห็นเห็นศพก็รายงานใครหมอไม่ทำงานหมอไม่ทำงานมึงไม่รอหมอเรา
ซึ่งไม่รู้ใครเป็นเพราะมันโดดท่อไปแล้ว
อ้าวโอ้ยไม่จับสีสีม่วงไม่ใช่เรา
แล้วเนี่ย มันไม่ต้องพูดแล้วนำค่ะ
ไม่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 ใช่ฉัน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 รู้สึกแบบเออสีแดงเขาบอกว่าสีแดงตายห้องไฟแต่ทำไมอ่ะฉันเห็นสีสีส้มออกมาจากห้องไอ้ท่อห้องพยาบาล ที่มันเชื่อมกับที่มันเชื่อมกับห้องไฟแล้วก็ห้องบอก
ถ้าสีฟ้ามิ้นตายสีส้มเป็นคนฆ่า ไม่ต้องพูดแล้วเปิดไปพูดแล้วเปิดไป
เขียวอ่อนมาวิ่งตามเมื่อกี้ว่าวางเพลิงแน่เลย
บอกด้วยนะ
นักวางเพลิง รอรอคุณตายเลยตรงนี้ เฮ้ยมี quest อยู่ทำ quest เสร็จแล้วกัน อืม นี่ไงนี่ไอเวนเล่นแปลกๆในนี่ ไหนมีส้นตึกตรงไหนไหม ที่มีจบอยู่
ใช่
ไหนมีจบไหมเดี๋ยวนี้มีจบไหม จบไหมจบไม่มีเลยจบอ่ะได้จุบไหมเนี่ย เวทหมอเสร็จหมดแล้วเนี่ย สปีดไม่มีแล้วนะหมดแล้วเนาะ อืออันนี้คืออย่างกดจริงๆ ไอ้เหลืองมึงออกมาถึงไม่ทำอ่ะ นั่นไงมันเห็นศพปุ๊บมันก็ในงานศพเลย เนี่ยไอ้สีเหี้ยแปลกๆนะเนี่ย เอาฟ้าเมนออกไปเลยเอาฟ้าเมนออกไปเลยมาสองครั้งแล้ว
เฮ้ยทำไมไม่รอหมอเขาบอกว่าเขามีหมอหลายครั้งแล้วนะ
เอาฟาเมนออกเลยมันสองครั้งแล้วมันไม่รอหมออ่ะสองครั้งแล้วเอาออกเลยฟาเมนอ่ะ
แบบเป็นในนี่ก็ได้เป็นอะไร
พี่ครับพี่ครับไอ้ด้านบนมันก็แบบมีคนเยอะเกินนะ
เอาแม่งเลยฟาร์เมนอ่ะศาสตร์ไม่รอหมอ
ด้านบนมีอยู่ประมาณสาม
มันมี
ไม่รอหาอะไรเลย
ห้าคน
คนปาแฟดมันมีคนปาแฟดแล้วเขาฆ่ามา
เห็นศพก็กดเห็นศพก็กด อะไรของมึง
ใครเป็นฮันนี่
โจ๊กไม่มีต้องกลัว
ให้เด็กเด็กเต่า
ใครเป็นฮันนี่มีหมูของเราไหน
เป็นนายอำเภอ เป็นเด็กในชาติเรานี่ตัวเป็นนายอำเภอ
อันนี้พี่ประกอบแล้วครับอันนี้พี่กอสีม่วงอยู่ค่ะ
ตัวเป็นนายนายอำเภอตัวจริง
ฟาร์มินมันกดรายงานศพสองครั้งแล้วไม่ยอมรอหมอแล้วบอกว่าหมอไม่ทำงานติดกดรายงานศพเพื่ออะไร แล้วพูดจนลิ้นพันแล้วเนี่ย
เป็นนายกูเป็นนายอำเภอ โกหกไม่โกหกจริงเราดิ
นี่นะ
อายุ
อันนี้ฆาตกรบอกมา
คนนี้โบอยากโดนอยากโดนนายอำเภอเหรอ
ชัวร์เนี่ยอายุชัวร์
ฮะ
สีน้ำตาลกับสีอะไรนะที่สแกนตัวให้เรา เองบอกว่าเป็นนายอำเภอเดี๋ยวเองเด็กแจ็คฆ่าตาย
กูเป็นนายอำเภอ
โอ้ลูกเรือโอเค
มันได้ฟังเราพูดบ้างไหมเนี่ยมันพูดแต่พวกมันนะมันไม่ได้ฟังอะไรเลยนะเนี่ย
สีน้ำตาลกับสีอะไรที่สแกนตัวให้เรา
แล้วก็
หาคน
ออกไปเถอะมึงอะ แม่งกดอยู่นั่นแหละ
ก็ติดแง่
บ้างไหมเนี่ย
ค่ะ
ฮะนายอำเภอทำงานบ้างไหมเนี่ยฮะ เออจะรอซุบชุบศพเนี่ยมันได้ชุบสักทีเลย
ที่เราจะไปกับ
มันต้องมาโยกลงได้ฆ่ามึงหรอกปัญญาอ่อน ต้องหาศพอะ เอาเอาเอา ทำอะไรของมึง
หนูอ่ะ
ไม่ต้องมาใกล้กูมึงต้องมาใกล้กูเลยกูจะกูจะหาศพเว้ย ศพอยู่ไม่ไกลศพมันอยู่น่าอยู่แถวๆเนี่ยศพอะ
ขับรถพี่ขับรถ
ศพยังไม่มีมันอยู่ไหนวะ ศพจ้า แบบอยากชุบจนต้องร้องหาศพแล้วศพตรงไหน ไม่มีการฆาตกรรมเกิดขึ้นหรือยังไงนั่นไงมาแล้ว เฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้ว มึงกดทำไม กดทำไมเขียวมึงกดทำไมมึงไม่รอหมออ่ะ มึงกดทำไม เอาไอ้เขียวออกเลยเขียวอ่อนเอาออกเลย เอามันออกไป แม่งไม่ยอมรอหมอ เออกดไปเพื่อ
น่าจะเป็นนาย
เรื่องสีเขียวเข้มกับสี ไอสี ก็มันมุดท่อจริงๆผมเห็น
เอาออกแม่งเลย
มีคนมีคนบอกว่าเนี่ย
ตาย ไอ
สีแดงตายห้องไฟไม่ใช่หรอ
ไอ้ ไอ้สีส้มมันโดดท่อไงแล้วสี
จะบอกว่าผมรู้ตั้งแต่ไอแดงตายแล้วผมรู้ตั้งแต่มันมุดท่อออกมาจากโรงพยาบาลแล้ว
สีเขียวอ่อนกับสีน้ำตาลไม่ได้เป็นเชื่อเราสีเขียวอ่อน
สีขาวอ่อนโดนแบบแต่เขา
แบ็คแจ็คเก้าสีเขียว
ไม่ใช่แบบ
อาถึงจะบอกสีเขียว
กดไปเถอะมึงอย่าต้องไม่ต้องพูดมากกดไปเถอะ
สีน้ำตาลเป็นคนดีนะสีน้ำตาล
ใช่ครับ เรารู้เหรอคะเลย
เฮ้ยเฮ้ยเบาๆเฮ้ย
แม่ดู
โอ้ยมี
ต้องร้องหาศพเลย
เราจะอยู่ห้องกล้องวงจรปิด
ใครเป็นฆาตกรมึงเรียบฆ่ากูไปตายพ้นๆนี่อยากเล่นใหม่แล้ว เจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าสี่ อ่ามีศพแล้วเว้ยมีศพแล้วเจอศพแล้วเจอศพแล้ว วิ่งไปเลยวิ่งหาศพเลย อ่าไอ้นี่แหละค่ะ เอเวนนี่แหละค่ะ อ้าวไหนวะ เอ้าอะไรวะ ฮะ อ้าวมันกดรายงานศพแต่ไม่เจอศพ
ทุกคนสีน้ำตาลเป็นนักมายากลหรือเปล่า
มีสิทธิ์มีสิทธิ์
เออใช่วะ
สีน้ำตาลเป็นนักมายากลนะสีขาวไม่ได้ฆ่านะ
ใช่แล้ว นักมายากลเป็นคน
มายากลนะ
จะเป็นลูกเรือค่ะ พ่อฆาตกร
หมอเล็กหนึ่งครับเออไอหมอไอตอนนี้หมอยังรอดอยู่หรือเปล่าอ่ะหมอช่วยเอาน้ำผึ้งมะนาวไว้
กดข้ามเลย
หมอไม่อยู่จ้า หมอไม่ทำงานจ้า
มึงก็กดไปเถอะมึงพูดเยอะจังวะ
ผมกล้าแบบผมผม
พูดเยอะจังวะเนี่ย พูดคุยกันไปคุยกันในในเฟซเด้อจะอยากพูดคุยกันอ่ะ
สีน้ำ
ก็หาตัวแฝงมึงมาพูดคุยกันอยู่นั่นเลย
ค่ะ
สีม่วงเป็นคนดีสีม่วง
ตาย
สีม่วงเป็นคนดี
ตาย
ตายเลยบอก
เวนมึงไม่เห็นได้ไงเธอเรือเบ็ดแจ็คอะ
คือผมบอกได้คนเดียว
ว่ามีมีบางคนที่บอกไปกัน
ตัวแฝงยังไม่ออกสักตัวเลย ไอ้พวกนี้มันเล่นอะไรก็ไม่รู้
บอกแต่ฉันไม่ยอมจับว่าไปกับเรานะ
เออสีม่วงพาไปกินพาไปซื้อน้ำผึ้งมะนาวหน่อยดิ
ไม่มี
เหมือนทนายความมากเลยอะเสียงแบบขึ้นศาลอะ
เอ้าชมพูโหวตกูเหรอ พวกมึงแพ้ตัวแฝงแล้ว บอยรัวแพ้ตัวแฝงแล้วต้องพูดอะไรหาอะไรมากหรอก ก็มีแต่หาตัวแฝงไงเฮียเห็นศพกดงานเอากดงานเอา ต้องเรียนหรอกงั้นน่ะแพ้ไปเถอะ กดรอศพแม่อย่างเดียวเลย ไม่ได้ชุบสักที กดอีกแล้ว ว่าโลกวิทค่าแน่ๆเนี่ย กดดิ มีศพมีศพตุยตุยแถวนี้แหละกูว่า
ไอ้แกไม่แก
ไอ้เขียวเขียวแปลกๆนะเขียวแปลกๆนะเนี่ย ไอ้เขียวแปลกๆนะเนี่ยน่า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  แปลกนะเขียวอะ กดอีกแล้ว ศพมึงอยู่ไหนเอ้ยชมพูมึงแปลกๆนะไอ้นี่เนี่ย ว่าชมพูแน่เลยอย่างงี้เนี่ย แล้วว่าชมพูเป็นมาแล้วว่าชมพูเป็นมา อ่ะมันไม่ฟังเดินแบบหน้าตาเฉยไม่ฟังไม่อะไรเลย แล้วว่าชมพูเป็นนะชมพูอ่ะแล้วชมพูเป็นอ่ะ เห็นมันอยู่ใกล้ๆท่ออ่ะน่าจะเป็นในตัวเนี้ย นั่นไงเจอศพแล้วเจอศพแล้ว ว่าชมพูชมพูเป็นแน่นอน เฮ้ย quest เหลืออยู่ห้า quest เอง โอ้ยโอ้โหศพหาอะไรเยอะจังวะ จบแล้ว มึงรายงานศพทำไมวะ สีน้ำเงินออกเลยสีน้ำเงินออกเลยกดงานแพงกดกดงานทำไมครับกดทำไม
น้ำเงินเป็นไม่รอหมอเนี่ย
อืมเอาออกเลยตู้แฝงไม่แฝงกูไม่รู้กูไม่สนละ
ไอ้เสียค่ะเป็นคนนี้ค่ะ
เอาน้ำเงินออกเลยเออไม่รอหมอไม่รอหาอะไรเลย
อ๋อเราเขียนน้ำเงินไปเลย
เอาฝนตกซะงั้น
นี่ค่ะเป็นคนนี้ค่ะสแกนตัวนะ แล้วเราก็สแกน
กดเลยเงินออกไปเลยให้ตู้แฝงมันชนะไปเอาน้ำเงินไปให้ตู้แฝงมันชนะ ทุกคนบทสีน้ำเงิน
ค่ะ
นั่นแหละตายไปซะ ไปซะ เล่นก็มีแต่รอหมอไอ้ห่าเห็นศพกดงานกดเพื่ออะไร
ว่า
กูเล่นมายังวิ่งไปไม่ถึงศพสักทีเลยตัวกลาง
ทำไมต้องแบบ
ทำไมรีบทำ quest รีบทำ quest นาวเลยนาวเลย
ไม่ไหวเสียงกูเนี่ยแอบไปเลย
ก็ไอ้เขียวนี่แหละใช่เลยเขียวเป็นตัวแฝงนะไอ้เขียวไอ้เขียวคือตัวแฝงนะไอ้เขียวตัวแฝง
แอมพ่อไหน
พ่อมึงเอามึงไงสาดด่าพ่อคนอื่นเออดูดีด่าพ่อคนอื่นสาดมันนักเลงอ่ะด่าพ่อคนอื่นเขาอ่ะแหน่กูว่าแล้วตัวแฝงว่าแล้วตัวแฝงไอ้ควายเนี่ย
ไอ้แบบ
เนี่ยกูว่าแล้วมันตัวแฝง
มันมาขามันขาสีดำเรามาสีเหลืองก็ย่างมา
เมื่อกี้เราออกมาใช่ไหม
น่ะเห็นเห็นเห็นชัดๆอ่ะ
โอ้ยค่ะ
ดูรู้เลยเฮีย
แล้วก็เจอตัวแฝงอะไรไม่รู้มันทำไม เราเราเห็นสีขาววิ่งไปสีขาวเป็นแน่เลยสีขาวมันแบบมาต่อหน้าต่อตาเราเลยแล้วแบบ แล้วแบบมันเหมือนกัน
โบสีเขียวออกโบสีเขียว
สีเนี่ย ไม่ใช่
เขียวออกเลยเขียวตัวแฝงแล้ว ที่เล่นหลายจอบอกเพื่อนเอาเขียวออกเลย
มัน มันเอาสีดำสุดแล้วตัวแต่เสียใจมากเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่า สีขาว ขาวมาเลยทุกคนต้องเชื่อเรานะ ข้าวเกี่ยวเรา
เอ้าไม่ยอมกดด้วยเออเจริญละพวกมึงอ่ะ เหนื่อยกันเลยพวกเด็กกระโปรงมึงมาลึกมึงก็เล่นอย่างเดียวมึงไม่สนเลยอันไหนแฝงไม่แฝงอ่ะ ไอ้พวกนี้มันทำ quest บ้างไหมเนี่ยเฮ้ย quest เหลืออยู่กี่ quest เองเนี่ยเฮ้ย แพ้แน่เลยกูว่า เดินไปเดินมา quest มึงไม่ทำว่าตัวแฝงอะไรนี่นี่ ตาย นั่นกูว่าแล้ว
นาย อันซอเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนมากเลย
อืม ไอ้พวกเล่นก็ไม่ไม่สนใจตัวแฝงเลยเล่นเนาะ
ที่เชื่อกันแต่ว่าเราพูดเหมือนกัน
ไหนก็พวกเฮียนี่จริง
โอ้ยถึงสุด
เข้ามาเล่นทำไมแล้วไม่ไม่สนใจตัวแฝงวะเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมา
ถึงไม่ จริง